สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทั้งหมดแถว ตรง ครับลำดับถัดไป ให้ขอเรียนผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนชุมแพศึกษา ได้อัญเชิญโล่สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ขอเรียนเชิญครับ ครับขณะนี้ ท่านดร.จิรยุทธ พุทธรักษาพิทักษ์ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนชุมแพศึกษา จะได้เชิญโล่ สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความสมศักดิ์ศรี ของคณะผู้บริหาร ของข้าราชการครูบุคลากรทางศึกษาและนักเรียนโรงเรียนชุมแพศึกษา ทั้งหมดแถว ตรง ถวายความเคารพ ครับซึ่งในลำดับนี้ ท่านดร.จิรยุทธพุทธรักษาพิทักษ์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนชุมแพศึกษา พร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการทั้ง4ท่าน ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา จะได้อัญเชิญโล่ สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 ไปไว้ยังห้องเกียรติยศโรงเรียนชุมแพศึกษาเพื่อสมศักดิ์ศรีสมความภาคภูมิใจ โรงเรียนชุมแพศึกษา ที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลพระราชทานในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ริ้วขบวนจะเหมือนเดิมนะครับซึ่งจะนำโดยสภานักเรียนเป็นผู้ถือธงชาติอันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยตามด้วยโล่เกียรติยศซึ่งนำโดยท่านดร.จิรยุทธพุทธรักษาพิทักษ์ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนชุมแพศึกษาตามด้วยท่านรองผู้อำนวยการทั้ง4ท่านประกอบด้วยท่านรองผู้อำนวยการอักษิพรชื่นนิรันดร์ท่านรองผู้อำนวยการบรรลือศักดิ์จันดีท่านรองผู้อำนวยการประยุทธ์คำจลาและท่านรองผู้อำนวยการรัชนีราชจาเป็นผู้ถือพานพุ่ม ตามด้วยขบวนนักศึกษาวิชาทหาร และนะครับตามด้วยข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนชุมแพศึกษา จะได้อัญเชิญโล่สถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 ไปไว้ยังห้องเกียรติยศของโรงเรียนชุมแพศึกษา ถือว่าเป็นริ้วขบวนที่สมศักดิ์ศรีสมความภาคภูมิใจที่โรงเรียนชุมแพศึกษาได้มีโอกาสได้รับรางวัลพระราชทานในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2567